สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช anel รถมือสองใบวังนะครับวันนี้นะฮะผมมีอีกหนึ่งคันนะครับรถสวยๆงามๆกับคันนี้เลยนะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับนะคันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็นรถเก๋งซีดานนะคันนี้เป็นอีโคคาร์นะครับสายประหยัดนะต้องคันนี้เลยนะลูกค้าสายประหยัดนะช่วงนี้ก็น้ำมันแพงนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับกับตัวเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย อีโคคาร์คันนี้นะฮะคันนี้จะเป็น SUZUKI CIAZ นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล นะฮะปี สิบแปด เกียร์ออโต้นะครับไมล์ ห้าหมื่น นะครับคันนี้นะฮะราคาขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อนสบายๆนะครับเพียง หกพัน เท่านั้นเองนะครับ หกพัน เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับนะกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะครับเส้นเล็กๆเลยนะครับสี่ชั้นนะครับมีตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับใหญ่ๆ Suzuki ชัดเจนนะครับสีโครเมียมเช่นกันนะครับเนี่ยมาพร้อมในเรื่องของชุดไฟโครงหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะคันนี้นะครับนะมีกันชนหน้าเป็นที่เรียบร้อยสวยๆงามๆนะครับคันนี้นะฮะป้ายทะเบียน แปดเจ็ดหกหก นะครับสีบรอนซ์เงินนะคันนี้สีบรอนซ์เงินสภาพสวยสภาพงามโครงสร้างเดิมนะครับ นะครับโครงสร้างเดิมนะครับรายละเอียดของตัวรถเองก็เดิมๆนะครับ นะครับในส่วนของฝากระโปรงนะครับนะในเรื่องของในเรื่องของตัวกระจกกระจกบานใหญ่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจก เดิมๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับมีตามาร์กมีตัวโลโก้นะครับซูซูกิชัดเจนนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวล้อแม็กนะฮะคันนี้จะเป็นล้อกระทะเดิมนะครับเป็นรถเป็นรถเดิมๆนะจากโรงงานนะฮะคันนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับเป็นคันนี้นะฮะ ในเรื่องของยางนะครับจะได้ยางของ Bridgestone นะครับนะขนาดขอบยางคันนี้นะฮะ อยู่ที่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าทับหกห้าแล้วก็ อาร์ สิบห้า เป็นยางขอบ สิบห้า นะครับคันนี้นะในส่วนของปีนะครับปียางจะเป็นปี สิบแปด นะครับนะสัปดาห์ที่ แปด นะฮะในเรื่องของยางนะครับนะใช้งานได้นะครับใช้งานได้เลยนะครับในเรื่องของซุ้มล้อภายในนะฮะซุ้มล้อเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมต่างๆนะครับเดิมๆนะครับรถสวยๆงามๆไม่มีรอยชนหนักนะครับอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของตัวนะฮะตัวไฟเลี้ยวเองนะครับติดที่แก้มทั้งสองข้างทั้งซ้ายขวาเลยนะครับนะตัวตกแต่งในเรื่องของตัวกระจกนะครับกระจกมองข้างนะครับจะเป็นปรับมือนะครับในส่วนของปรับมุมมองนะครับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับนะเป็นสีเดิมจากโรงงานไม่มีกัดกับสีนะครับสีบรอนซ์เงินนะฮะในส่วนของที่มือจับนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีบรอนซ์เงินนะฮะในส่วนของกระจกเดิมนะครับเดิมๆจากเดิมๆจากโรงงานนะครับนะกระจกเดิมนะครับนะทั้งทั้งบานเนี่ยจะมีจะมีโลโก้ซูซูกิชัดเจนนะครับแล้วก็ แถมในส่วนของติดฟิล์มนะฮะคันนี้ก็ติดฟิล์มรอบคันแล้วโดยที่ลูกค้าไม่ต้องทำไม่ต้องใส่ในของฟิล์มแล้วนะครับเราใส่ให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของชุดหลังนะครับจะเป็นดรัมเบรกนะครับเป็นล้อกระทะเหมือนกันนะครับยางของกล่อง Bridgestone นะครับยางยางขอบ สิบห้า นะครับปี สิบแปด สัปดาห์ สิบเก้า นะครับในซุ้มล้อภายในสวยๆงามๆเบ้าโช้คเดิมนะครับคาร์ซีนะฮะสวยๆงามๆนะฮะคันนี้นะในส่วนของไฟไฟท้ายนะครับนะ คันนี้จะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับเนาะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับอยู่สองจุดนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังสเกิร์ตหลังเองก็จะตกแต่งในเรื่องของไฟสะท้อนแสงนะครับมีกรอบเป็นสีดำด้านเรียบร้อยสวยงามนะครับท่อไอเสียนะครับหนึ่งนะท่อท่อเดี่ยวนะคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดรถเองก็เดิมๆนะครับฝาท้ายเดิมนะฝาท้ายเดิมไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะฮะโลโก้นะครับ Suzuki นะครับนะ โลโก้ Suzuki ตัวอักษร Suzuki Ciaz นะฮะเป็นสีโครเมียมเดิมจากโรงงานนะครับมีไฟเบรกดวงที่สาม นะครับคันนี้นะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะ กระจกเดิมกระจกเดิมจากโรงงานนะครับนะฝาท้ายนะครับสามารถเปิดจากด้านหลังได้เลยนะฮะสำหรับตัว Ciaz คันนี้นะฮะ รายละเอียดของฝาท้ายเองนะครับนะในส่วนของตัวตัวน็อตเองนะครับนะเดิมๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับในส่วนของตัวเม็ดอาร์ตนะครับนะตัวรางน้ำนะ ตัว น็อตนะครับเดิมๆนะครับรอยซีลต่างๆตัวนี้ก็เดิมๆอยู่นะครับมีตัวตาม mark ชัดเจนนะฮะตาม mark ยังอยู่นะฮะ รถสวยนะล็อกเอ่อตัวน็อตเองนะครับรอยซีลต่างๆเม็ดอาร์ตนะครับสวยๆฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับสภาพดีนะครับภายในที่เก็บสัมภาระทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับสภาพสวยเลยนะครับนะจุได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลิตรเลยทีเดียวนะครับภายในนะฮะในเรื่องของด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่เป็น อุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ใส่ลมยางนะครับคันนี้มีนะฮะคันนี้แต่ว่าเราเก็บไว้นะฮะแต่ว่าเรามีแน่นอนนะฮะก่อนรถไปเราจะใส่ให้ในเรื่องของอุปกรณ์ การใส่ลมยางนะครับนะในเรื่องของตัวรอยอาร์ตโครงสร้างนะครับเดิมๆนะครับคันนี้เดิมๆเหมือนกันนะครับนะตัวรอยซีลต่างๆรอยเชื่อมนะครับนะเส้นเส้นสีไข่สีทางมะพร้าวก็นะครับ รายละเอียดเดิมรถสวยนะคันนี้ก็เดิมๆไม่มีชนหนักนะไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำนะครับ modify ตกแต่งในเรื่องของตัวตัวถังรถเองนะครับไม่มีคันนี้รถเดิมสีสีเดิมนะครับคนใช้แค่หนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูในส่วนของภายในกันนิดหนึ่งนะฮะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะจะเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีสันสวยงามนะครับนะตัวบานประตูเองก็เป็นบานประตูแท้นะครับนะสีบานประตูก็จะเป็นสีดำนะครับตัดในเรื่องของตัวสีเมทัลลิกนะครับรายละเอียดของตัวบานประตูเองนะตัวน็อตรอยซีลนะครับยางขอบประตูใช้งานปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับตัวยึดบานประตูเองก็เดิมๆนะครับนะภายในก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะหนังเดินตะเข็บด้ายแดงสวยๆสภาพดีสภาพงามนะครับคันนี้สวยๆเลยปรับสภาพทำความสะอาดสปาในห้องผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับฉีดในเรื่องของตัวกันโควิดนะครับนะก่อนส่งมอบเรามีการฉีดนะครับฉีดกันโควิดให้เรียบร้อยนะครับนะตัวพาดพิงนะตัวที่พาดตัวที่พับมือนะครับก็มีนะตรงนี้ก็มีด้วยนะครับมีใส่ในเรื่องของแก้วน้ำอีกสองจุดตรงนี้นะฮะ ใช้งานได้นะครับสวยๆเลยนะครับนะผ้ายางนะครับครบเลยนะครับ ในส่วนของฝั่งประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับนะฝั่งคนขับก็จะเป็น เดียวกันเลยจะเป็นสีเดียวกันนะครับตกแต่งในรูปรูปแบบเดียวกันหมดนะฮะนะในเรื่องของตัวอาร์ตตัวเม็ดอาร์ตรอยซีลต่างๆอันนี้คืออยู่ครบอยู่แล้วนะครับนะในส่วนของแผงควบคุมนะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้าทุกบานนะครับฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ central lock นะครับที่ล็อกกระจกแล้วก็ปรับมุมมองแบบไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับในส่วนของภายในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันเดินตะเข็บได้แดงทั้งสองฝั่งนะครับนะเป็นเบาะหนังปรับมือทั้งสองฝั่งด้วยนะครับนะ สวยๆเลยนะฮะสำคัญนี้พวงมาลัยนะครับนะแอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัยหุ้มหนังแบบสามก้านนะครับนะตกแต่งในเรื่องของสีโครเมียมนะครับสวยงามตรงกลางสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถเองภายในนะฮะคันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับเป็นกุญแจดอกไขที่มีที่มีรีโมทเปิดปิดนะฮะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถสักครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ฟังเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้ก็สตาร์ทง่ายสตาร์ทติดง่ายนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์เดิมนะครับนะคันนี้ก็จะเป็น SUZUKI CIAZ นะฮะ หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล นะฮะคันนี้ตัว จี แอล ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ นะฮะ ห้าหมื่น นะครับ หกพัน นะฮะ เก้าร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์อย่างแน่นอนนะครับรายละเอียดหน้าปัดเดิมนะครับเป็นหน้าปัดอนาล็อกนะครับนะ ตัวสัญลักษณ์เดิมนะครับมีทุกจุดนะฮะมีทุกจุดสัญลักษณ์นะครับในส่วนของตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแข็งนะครับนะตกแต่งในเรื่องของตัวสีเมทัลลิกนะครับลาดยาวไปไปตั้งแต่บานประตูนะครับ ลาดยาวไปถึงบานประตูฝั่งคนขับนะครับสวยๆงามๆนะฮะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวช่องระบายอากาศอีกสี่จุดนะครับนะเครื่องเสียงเดิมนะครับใช้งานปกตินะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี นะฮะใช้งานปกติเลยทีเดียวนะฮะในเรื่องของตัว แอร์ เองก็จะเป็น แอร์ อนาล็อกปรับได้สี่ระดับนะครับคันนี้นะตรงตรงกลางเนี่ยคอนโซลกลางก็จะสามารถวางแก้วกาแฟแก้วน้ำอีกสองจุดนะฮะเป็นเกียร์ C เป็นเกียร์ออโต้นะฮะขึ้นลงนะครับหุ้มหนังนะเป็นถุงหนังเรียบร้อยนะครับสวยงามตกแต่งในเรื่องกรอบที่เป็นสีเมทัลลิกนะครับในเรื่องในเรื่องของตัวเก็บรายละเอียดด้านด้านด้านหลังเนี่ยก็มีอีกหนึ่งจุดนะฮะ เก็บ พวกกระเป๋าตังค์ได้เลยนะฮะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของสำเนาเล่มพร้อมนะฮะคันนี้สำพร้อมเล่มพร้อมเลยนะครับ สำเนาเล่มพร้อมนะกระจกมองหลังนะก็มีไฟส่องภายในเป็น warm light แบบกดนะฮะที่บังแดดนะครับคันนี้ก็ทั้งสองจะเป็นบังแดดที่ไม่มีกระจกให้นะฮะสวยๆนะเพดานสีสว่างผ้ากำมะหยี่นะครับเป็นรถสีด่านนะครับคันนี้จะเป็นรถสีด่านสีประตูนะฮะเป็นรถอีโคคาร์เครื่องยนต์พันสองนะคันนี้ถ้าสายประหยัดน้ำมันนะก็แล้วก็ช่วงนี้ไปน้ำมันแพงนะฮะคันนี้ตอบโจทย์นะครับใช้งานดีนะครับกินน้ำมันน้อยนะฮะกับกับรถตัวใหม่นะครับปี สองพันสิบแปด รถใช้งานเพียงเพียงแค่สี่ปีกับไมล์แค่ ห้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับราคาขายที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อนประมาณผ่อน หกพัน นะครับ ห้าพัน ปลายๆถึง หกพัน บาทนะคันนี้นะฮะโปรโมชั่นตอนนี้นะครับเรามีนะครับส่งรถสไลด์ฟรีนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะฮะแถมเรามีโปรโมชั่นพิเศษในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับการออกรถของเรานะฮะดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เฉพาะเต็นท์เพชรยนต์นะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองต่อปีนะฮะ ในส่วนของตัว warranty การขายเราก็มีนะฮะ warranty การขายหลัง สามสิบ วันนะฮะเราจะประกันเรื่องเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะฮะมีปัญหาอะไรเข้ามาในเพชรยนต์ได้เลยนะครับสามารถดูรถรถจริงได้นะครับที่เพชรยนต์ของเรานะติดต่อผมได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะเลยนะครับเบอร์ผมนะครับผมเซวังนะครับศูนย์หกสองนะครับหนึ่งแปดสามเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ add ไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะครับนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของเอ่อเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้จะได้แรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะครับตามมาดูได้เลยครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า CIAZ นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล ปี สิบแปด คันนี้มาพร้อมในเรื่องของเกียร์ ซี วี ที Auto นะฮะเป็นเกียร์ Auto ซี วี ที นะครับได้เครื่องยนต์เบนซินนะฮะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะครับนะ เป็นเครื่องเบนซินให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดนิวตันเมตรนะครับ นะฮะประหยัดน้ำมันนะครับยี่สิบโลลิตรนะฮะคันนี้นะครับในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เดิมนะครับนะเครื่องยนต์เดิมเครื่องเครื่องยนต์แห้งนะครับนะไม่มีน้ำมันเยิ้มน้ำมันซึมไม่เห็นนะครับนะเราได้ปรับสภาพนะครับทำความสะอาดนะครับภายในเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวยๆงามๆนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับตัว marking ตัว คิว ซี mark ต่างๆนะครับคันนี้ก็เดิมๆอยู่นะฮะแล้วก็ตัวตัวน็อตเองนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับมาพร้อมในเรื่องของเบรก เอ บี เอส นะครับสี่ตัวนะครับในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับของ Amaron นะฮะ Amaron นะครับคันนี้เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับในส่วนของตัวรถเองนะครับสัญลักษณ์มอกชัดเจนนะครับสติกเกอร์ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับโครงสร้างเดิมนะครับตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขันนะครับรอยซีลต่างๆสวยๆงามๆนะครับโครงสร้างเดิมสภาพสวยสภาพดีนะครับไม่มีชนหนักชนเบานะคันนี้นะครับสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆนะที่ติดอยู่นะครับไม่มีการสูญหายหรือฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับคันนี้อยู่ในภาพอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับรถสวยๆงามๆนะครับคันนี้นะฮะสำหรับนะครับท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหารถนะครับซีดานประหยัดน้ำมันกับเศรษฐกิจณประเทศไทยประเทศไทยในเวลานี้นะฮะคันนี้ก็ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันเลยทีเดียวนะครับนะ นะครับฝากอีกหนึ่งคันนะครับนะสามารถดูรถจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสองสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาหนึ่งสำนักงานใหญ่นะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับและสาขาสองนะครับติดถนนใหญ่นะครับเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับนะฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ SUZUKI CIAZ นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล คันนี้ปีสิบแปด เกียร์ Auto ซี วี ที นะครับนะไมล์ไมล์ห้าหมื่นนะครับไมล์ห้าหมื่นนะครับกับราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อนหกปีผ่อน หกพัน ห้าพัน ปลายๆถึง หกพัน บาทนะครับนะภายในสวยๆงามๆโครงสร้างเดิมนะครับ ก็มาดูรถจริงได้ติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมเซลวังนะครับศูนย์หกสอง หนึ่งแปดสาม เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะครับนะครับ add ไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะครับเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้นะครับผมวังนะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ